ตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันเป็นป้องกันด้วยซ้ำเออ
นึกว่ามันโจมตีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่ได้นึกถึงเลยว่าเป็นอะไรอะแต่
อืมอืม
มาปุ๊บกูหยิบใส่ตีก่อนเลย
แบบมึงใครเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เออ ก็คือผมตอนผมเล่นผมใส่เก้าหกศูนย์แล้วก็เลเวล
อ่ะของผมที่ได้ทดลองก็จะมีพวก Ratchet แบบโจมตีก็คือพวก หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกหกศูนย์
อืม
แล้วก็ หกเจ็ดศูนย์ ลองอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนบิดก็คือลองแค่รัดกับโลรัสเลย
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่า เออมันมันเป็นตัวที่เหมือนดีดแรงมากๆครับผม คือสไตล์เล่นของผมอะมันจะไม่ใช่แบบพุ่งเข้าไปตีก่อนแต่ว่าจะเป็นรอแป๊บหนึ่งแล้วก็รอสวนตีจังหวะสองอะพอพอเขามาโดนอะคือโดนดีดกระเด็นแบบไปไกลมากบางทีแบบโอเวอร์อะไรเงี้ยอย่างบ่อย
อืมหืม ไม่ว่าจะโดนโจมตีเข้ามาหรือเข้าไปโจมตีเขาอะถ้าไม่ได้หน้าหน้าทิ่มจนเกินไปอะ
ใช่พุ่งมา
มันถือว่า เป็นเบลดที่ ทำให้แต่ละ combo หมุนนานนะ
อืม
หมุนนานแบบนานเลยล่ะ